โอ้ยเสียวว่ะ
มองนู้มองนู้มองนู้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่ลงเหอะไอ้ไม่ลง
you เชื่อ I มองนี้
อย่างนี้เลยดูดิโอ้โหแรงมาก มันว่ะมันโอ้โหโอ้โหโอ้โห เป็นอีกอย่างหนึ่งที่จะไม่สั่ง เพราะว่าไม่รู้จัก แต่พอกินแล้วก็ต้องกินนะเนี่ยดี
นี่คือสปิริตมาก ถ้ามาเที่ยวปกติพี่ฟุกไม่มีทางอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหแม่ง เสียวแล้วพอ เพื่ออะไรวะ เฮ้ย โอ้ยขับรถเองเนาะ
เก่งมากเลยลูก
เฮ้ย โอ้ชีวิตมันลำบากขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
อย่าบ่นมากนะพี่ฟุกมีสักกี่ครั้งที่ได้เดินบนภูเขาที่เขาเล่นสกี
มันไม่ควรจะต้องเดิน ตอนนี้นะครับก็คือไต้ฝุ่น แล้วก็โอ้โหดูลม เราเลือกวันมาแม่นเป๊ะเลยนะคะ
เป็นโรงแรมที่คุณนาตาลีเขาอยากมามาก
คุณนาตาลีมัวแต่ถ่ายรูปไม่ดูเลย งานการอะทำหน่อยครับเนี่ย
นาตาเป็นเด็กคนแรกที่ได้เข้าร้านนี้นะ